Time Frame Day sideway down นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าสารวันเตี้ยลงครับ รายชั่วโมง <coughs> ก็ <coughs> ก็ลง ใช่ไหม ก็ลงนั่นแหละครับ จะจะเรียกว่าเป็น pattern อะไรดีนะ ก็ pattern ลงเฉยๆครับ แต่ว่ารายนาทีอันนี้ bear flag นะครับ เป็นธงเจ้าหมีนะเป็นธงหมี นะครับ ก็ลักษณะในการก็คือ รายชั่วโมงก็ เออเป็นทั้งคู่เป็นทั้ง sideway down ทั้ง bear flag นะครับ ก็คือลงนั่นเองนะครับ เพราะทั้งหมดนี้ก็คือรอหลุด trend line ก็ up เข้าไปได้ครับนะถ้ายังไม่หลุด trend line ก็ยัง ยื้อยุดฉุดกระชากกันอยู่อย่างนี้แหละฮะใช่ไหม ดูเลย สี่ชั่วโมงก็ลงมันหักลงไปเลยครับ สองชั่วโมงก็หักไปเลยนะ เอ่อ real time หนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยหกสิบ ห้าหมื่นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับ คีย์วอร์ดเดี๋ยวค่อยว่า นะครับ แนวต้าน ก็เหลือแค่นี้หนึ่งศูนย์ใช่ไหม ปิ่มปิ่มตรงนี้หนึ่งห้ายอดใช่ไหม ล่าสุดไปแค่หนึ่งศูนย์เองนะครับ ล่าสุดไปแค่นี้เองนะฮะ หนึ่งห้า ใช่ไหม แต่ล่าสุดมันก็ไม่ผ่านหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็ยอดสูงนู้นนะ สามสามสี่ห้านะ นู่นกับยอดปากหลุม สามสามสี่เก้าด้วย หนึ่งห้าสามสาม ห้าศูนย์โอเค แต่ไม่ถึงหรอกนะครับอืม อ่า ถ้าเป็นแนวต้านตอนนี้นะครับสามสามหนึ่งศูนย์ก็จะเป็น โอเค ประมาณร้อยห้าสิบ ห้าหมื่นหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ห้าศูนย์ ห้าหมื่นหนึ่ง ห้าร้อยห้าสิบยุงมันเยอะ สรุปกับกทมเป็นที่คุณกุญย่านะฮะ ไม้ช็อตยุงใช่ไหม <laughs> ที่บ้านมีที่ที่สมุทรสาคร ที่เมืองเลยไม่มี แล้วก็อุตส่าห์ซื้อมาแม่งไม่มียุงบินเข้าไปตายเลย โคตรไร้สาระเลย <laughs> โอ้โหเป็นการแบบไร้สาระเลยเป็น อุปกรณ์ แม่นึกว่าจะล่อยุงได้นี่ ไม่ล่อเลย อืมคิดว่าจะหนีรอดเหรอ อ่ะนะครับ แนวรับจริงอยู่ตรงนี้ นะครับแปดห้า ใช่ไหมแนวโอ้โห โยแล้วนะ มันโยแล้วนะคุณนะครับมันโยแล้วนะ อ่าสามสองแปดห้านะครับแล้วก็หลุดลึกไปหน่อยใช่ไหม ลึกไปหน่อยเท่าไหร่ ตรงนี้แปดห้าครับ rebound เท่าไหร่ครับ rebound หนึ่งห้าใช่ไหมสามสิบใช่ไหมครับเพราะอันก็จะเหลือสามสองห้าห้าโอเค สามสองห้าห้า แปดห้าอ่าสามพันสามแล้วจะหลุดละนะฮะ เออ ยี่สิบห้า ไม่ใช่เหลือสิบห้า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ทวนๆนะครับ กับโลอีกสามสิบห้าหมื่นเจ็ดร้อย risk reward นะครับ อ่าสี่สิบห้าใช่ไหม เป็นอย่างน้อยข้างบนมีเท่าไหร่ครับ มีห้าสิบเนี่ยฮะ จริงๆมีแค่ประมาณสิบห้าแค่นั้นแหละ <laughs> ใช่ไหม เออนะครับจริงๆมีแค่สิบห้าแค่นั้นแหละ ข้างล่างเนี่ยนะครับมันลบสี่สิบห้าแล้วก็มีอีกเยอะเลยฮะสามารถวนได้อีกนะครับ ลงไปอีกจนถึงนู่นนะสามพันห้าสิบหรือสามหนึ่งห้าห้าก็ได้ถ้าสามหนึ่งห้าห้านี่คือลงอีกร้อยใช่ไหม ลบอีกร้อยหนึ่ง ใช่เป็นลบร้อยสี่สิบห้าข้างล่าง นะครับตอนก็ประมาณนี้นะเด้งโอ้โหยุงตัวใหญ่วะ เด้งก็ sell ไม่เด้งก็ sell นะ เด้ง sell ไม่เด้งก็ sell นะ เด้งก็ sell ไม่เด้งก็ sell ก็คือ sell อย่างเดียวนั่นแหละครับ อ่ะหลุดไวกว่าคาด วะ นะฮะ แล้วช่องที่มันบอกขึ้นทำหน้าไงอยู่เนี่ยนะ ไหนสามพันสี่ไหนมันวะสามพันสี่อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนสามพันสี่ โอ้ย พอเห็นแล้วมันก็นั่นแหละครับคือ แม่นจังเลยค่ะเนี่ยราคาขึ้น เนี่ย อืมเป็นไงล่ะลงหน้าแหกกันหมดแล้วเนี่ย เปลี่ยนกลับลำทันไหมล่ะ นะ ผมเบื่อพวกแบบว่าไม่ดูเทรนด์นะใช่ไหมครับ อืม จะวิเคราะห์ให้ชาวบ้านฟังทันทีดูเทรนด์ไม่เป็นซะงั้น ใช่ไหม ไม่ดูเทรนด์แล้วจะวิเคราะห์ได้ยังไงวะ เออ การเทรดนะครับแล้วก็ไม่ดูเทรนด์ใช่ไหมเทรดแบบไม่ดูเทรนด์ดูแค่บล็อกราคา ราคามันขึ้นมาเป็นบล็อกบล็อกใช่ไหมพอดูแค่บล็อกราคาเป็นไงฮะมันก็ไม่ได้บอกเทรนด์อะไรนี่มันแค่บอกโซนใช่ไหม ก็คือเทรดตามโซนเนี่ยแล้วสำคัญก็คือเทรดเสียเวลาครับเหนื่อยฟรี นะฮะ เพราะว่าอะไรครับพอเทรดบ่อยๆมันจะกลับมาที่เดิมครับ กำไรอ่ะมันจะกลับมาที่เดิมคือกลับมาขาดทุนนั่นแหละฮะ หรือไม่ก็ไม่ได้ไม่เสียครับนั่นแหละครับเขาเรียกว่าการพายเรือในอ่าง เพราะฉะนั้นตรงนี้ mindset สำคัญครับการเปลี่ยน mindset นะฮะของการเทรดไม่ใช่แค่เทรดสั้นได้นะครับแต่อย่าลืมมองภาพยาวด้วยนะฮะ เราต้องรู้จักการ run trend ครับการ let profit run นะครับไม่ใช่แค่การที่จะมาเทรดเอาแค่ตัวส่วนต่างของราคาเพราะว่าการเทรดแบบเดิมพันบ่อยๆครับใช่สุดท้ายแล้วมันจะเท่าทุนฮะ อันนั้นคือดีนะเท่าทุนนี่คือถือว่าดีนะส่วนใหญ่ขาดทุน ยิ่งเทรดบ่อยโอกาสขาดทุนจะยิ่งเยอะนะครับเพราะนั่นคือเทรดไม่เน้นบ่อย นะครับต่อให้เป็น time frame เล็กก็ตามครับแต่ว่าเทรดในจุดที่มั่นใจเทรดในจุดอย่างที่ผมบอกครับหลุด trend line ฮะมั่นใจชัวร์อัดเลยฮะ อย่างน้อยๆมันต้องมีขี้หมูขี้หมามีห้าเหรียญสิบเหรียญบ้างแหละนะครับ จะต่อให้มันหลุด trend line แบบเล็กๆเนี่ยนะครับห้าเหรียญสิบเหรียญก็ต้องมีนะครับ เนาะ โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับ AllGenVestor ในทุกช่องทางด้วยนะครับผม